อะไร
สวัสดีค่ะทุกคน เด็กจิ๋วกำลังจะไปทริปเขาใหญ่กับที่โรงเรียนค่ะ
จะจาก
หนึ่งอาทิตย์เลยหนึ่งอาทิตย์หนูต้องคิดถึง
จะจากอ้อมอกแม่ไปหนึ่งอาทิตย์
หนูต้องเศร้าตายแน่หนูต้องคิดถึงยองแน่ๆเลยอะแม่โห
รู้แล้วไม่คิดถึงแม่กับป๊าหรอก
ล้อเล่นคิดถึง
นี่ถอยกระเป๋ามาใหม่เลยนะ
ทำไมต้องถอยอ่ะเดินหน้าไม่ได้เหรอ
นี่
เดินหน้ามา ซื้อมาใหม่ไง เพราะว่า กระเป๋าอ่ะ มันที่มีอ่ะ มันจะใหญ่เกินกับเล็กเกิน แล้วใบที่มันพอดีอ่ะ
อืม
มันเป็นรูปเอลซ่าอันนาไง คือซึ่งเขาไม่กล้าถือไปโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ไม่สวย
เออ มัน
มา
มันเป็นเด็กเขาบอกมันเป็น
ไหนดูกระเป๋าสิกระเป๋า
อ่ะ
อ่ากระเป๋าเนี่ยซื้อมาจากเซ็นทรัลยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้ออะไรยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เอาที่มันถูกที่สุด
เออ บอกน้องว่าเอาที่ถูกที่สุดอะค่ะ ที่เป็นไซส์เนี้ย
โรงเรียนเด็กจิ๋วเนี่ยค่ะจะมีสาขาที่เขาใหญ่เป็นเขาใหญ่แคมปัสนะคะเขาก็เลยจะให้ไปอยู่ที่นั่นนะคะหนึ่งอาทิตย์ก็มีหลายอย่างมากมีไปล่องแก่งด้วยมีไปแบบว่าเดินป่า
แคมปัสที่เขาใหญ่ กิจกรรมเขาเยอะแยะเลย
ตามชื่อไฮโซเด็กไฮโซเดินป่าอะไร
ฮะ มี trekking เดินป่าเลย เดินป่าเขาใหญ่เลย เห็นเขาถ่ายรูปของเยียเยียแปดที่ไปมา มีใส่ถุงกันทากก็เดินอย่างนี้กันเลยนะ จริงจัง
จริงๆเห
เขา
แล้วก็
รอ
บอกว่าเขาเพื่อนที่เคยไปประสบการณ์แบบเกลียดการไปเดินป่ามากเราต้องเจอทากแบบทากมาเกาะคอเกาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบมันดุ
เขามีแต่เด็กไฮโซได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่เด็กไฮโซทั้งหมดปะก็พูดไปไม่ใช่หรอกเขาก็สอนให้เด็กใช้ชีวิต
เออบ้าพูดอย่างนั้น
แล้วก็
ไปฝึกความลำบาก
เอ่อมีเดินป่า มีมีไป
ร้องแกง
มี
เล่นน้ำตก ล่องแก่ง มีไป
มีพิซซ่าไนท์ด้วยมีไปกินพิซซ่าปิ้งมัดเมลโล่ดูหนัง
จำได้
ดูดิเห็นไหม
กันอ้อ
พิซซ่าไหนมีที่เหรอ
เขาก็มีประสบการณ์หลากหลาย แล้วก็จะมีไป night safari แบบไปส่องสัตว์ตอนยามค่ำคืนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะไรแบบ
อันนี้อาจจะไม่มี
บอกให้เจอกวางอย่างเดียว
นี้ เจอกวางกับหมา
อืมแค่นั้นแหละ
หมาแม่เจอหมาวิ่ง <laughs> อ๋อถ้าโชคดีจะเจอช้างใช่ไหมแต่ว่ามันคงไม่เจอไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ทำไม่เจอพวกว่าหมีเสืออะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
โอ้โห
ไม่มีหรอก
ยากยากยาก
ลิง
ลิงไปดูที่กระบี่ป่ะอ่ะตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมี list มาให้ว่าเออเด็กต้องเอาอะไรบ้างแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดเอง
เริ่มไม่อยู่ให้ก่อนนะคะ
แล้ววันนี้เมื่อเช้าแม่ไปธุระที่บ้านใหม่มาไปดูช่างมาแล้วก็บอกกลับมาบอกว่าให้จัดตาม checklist แล้วเรียงไว้ให้เรียบร้อยบนที่นอนเราจะมา checklist กันแล้วเอาลงกระเป๋าแล้วเธอดู
Checklist
เธอดูว่าสภาพนี้
Checklist
สภาพนี้เราก็บอกว่าพิมพ์แล้ว checklist เขามีติ๊กไปแล้วด้วยนะแล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าไหนติ๊กแล้วติ๊กมันเนี่ยเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะเช็คอะไรหนึ่ง
หนึ่งคือ one t-shirt and pair of shorts per day ก็คือเสื้อกับกางเกงไปสี่ไปห้าวัน
มันใช่ไหม เสื้อเชิ้ต มันไม่ได้มันต้องเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้แขนสั้น
อ่ะก็ ก็ครูบอกว่ามันจะหนาวให้เอาอย่างนี้ไป
เอาแขนสั้นไปแล้วเอาแจ็คเก็ตไปพิมพ์เพราะว่าถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนกลางวันเขาใหญ่นะยืดขาสั้นเนี่ยไปทั้งหมดสี่สี่วันก็เอาไปสี่ชุดอย่างนี้
ห้าวันไม่เหรอ
ก็หนูเห็นครู
วันไปให้ใส่ชุดพละค่ะ
อ๋อ
สามตัวแล้วเห็นไหมเออ
เอาไปทั้งหมดเลยค่ะ สามสี่ห้าครบห้าตัวแล้วค่ะกางเกงขาสั้นห้าตัวนะคะซึ่งกางเกงขาสั้นเด็กจิ๋วยิ่งขาดแคลนอยู่ด้วยนะคะสอ
สอ
อง
ง
ต้องสำรองไปด้วยนะคะสามสี่
สามสี่ห้าชุดนอนสำหรับอากาศคูลอากาศเย็น
ห้าเอา ก็คือ
ก็คือขายาวแขนยาวนั่นไอ้ขายาวแต่แขนสั้น
นี่ซื้อใหม่เลยเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบชุดนอนสี่ชุด
อ่ะชุดนอนสี่ชุด
เนี่ย ไหนมาดูซิซื้อใหม่เนี่ยของอะไรนะ
ซื้อมาใหม่ ของยูนิโคล
ใส่ดีไหมอ่ะ
เนื้อผ้ามันเป็นแบบเนี้ย
ยังไม่ใส่ดีไหมไม่รู้เพราะยังไม่เคยใส่
ยังไม่เคยใส่เลย
น่าจะดีแหละ
น่าจะดีแหละ
คือที่ซื้อใหม่เพราะว่าชุดนอนจิ๋วอะเขาเป็นขาสั้นแล้วเดี๋ยวไปนอนกับเพื่อนแล้วแบบโหมันจะโป๊ใช่ไหม
แหกแข้งแหกขา
เออเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นขายาวแล้วก็ให้เขาเอาแจ็คเก็ตไปถ้ามันหนาวก็ใส่แจ็คเก็ตด้วยตอนนอนอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ ต่อไปก็คือผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว
ถ้าคนหนู
แล้วก็
toiletry ก็คืออุปกรณ์แชมพูสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเมื่อกี้แม่เห็นหนูหยิบมาแล้ว
เออพวกแบบ แปรงสีฟันยาสีฟัน นี่อยู่ในนี้ค่ะ
เขาหยิบมาใส่ถุงนี้ซึ่งผิดปกติถุงนี้แม่จะใส่ชุดชั้นในหนูแล้วก็พวกสบู่แชมพูเนี่ยเราต้องใส่กระเป๋าที่มันมันหกออกมาไม่ได้อะเกิดหนูพลาดแล้วใส่เนี้ยรวมไปแล้วมันหกอะเสื้อผ้าหนูจะเลอะหมดเลยหนูต้องใส่อันที่มันกันน้ำเดี๋ยวแม่หยิบให้เท้าแตะ
แล้วใส่กระเป๋าอะไรอะคะ โอเคค่ะรองเท้าแตะรองเท้าแตะก็มีอยู่แล้วอันอันหนูจะเอาอันที่มันเป็นคอกอันนั้นไปเอ้ยไม่เอาดีกว่าถ้าอันนี้เอาอันที่เป็นไอสีฟ้านั้นดีกว่าค่ะ
ไม่ไม่วันที่ไปเดินป่าน่ะเขาไม่ได้ให้ใส่รองเท้าแตะไปใส่รองเท้าผ้าใบ
ไม่ อ๋อให้รองเท้าผ้าใบอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เขากลัวคล็อกแม่ใส่รองเท้าคล็อกเดินป่าไงแล้วทากมันเข้าไปในรู
มันมีรู
ที่ตอนแม่ไปที่ไหนนะ
ตอนที่ไปเขาโศก
ถ้ากินเลือดแม่จนตัวระเบิดออกมาเลยค่ะ
อืม
แม่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าทากเกาะ
มันเข้าไปเยอะมากใช่
ไม่แต่แม่ว่าเอาคล็อกไปเพราะว่ามันจะสะดวกแม่อ่ะกระติกน้ำ
อ่ะ
ซื้อมาใหม่เลยเพราะว่าโรงเรียนเขียนมาว่า at least one liter อะคืออย่างน้อยอะมันต้องจุได้หนึ่งลิตรแล้วแบบหนึ่งลิตรแล้ววันก่อนแม่กับป๊าลองดูเอาไปที่เราไปซื้อต้นไม้กันแล้วก็ใส่น้ำไปเต็มแล้วก็ไปหูยมันหนักมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเขามีกระเป๋าให้นะงงมากทำไมต้องลิตรหนึ่งแต่พิมพ์บอกว่าเขาจะแบบเอาไว้สำหรับแบบสมมุติออกไปทั้งวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
วัน ใช่ อืม อืม
ไฟฉายอ้าวไฟฉายเดี๋ยวไปหยิบให้
flashlight อยู่ในนี้แล้วค่ะหนูเอามาแล้วค่ะ
เอาหนูเอามาแล้วเหรอที่อยู่ตรงโต๊ะแม่นะ
แต่ว่าอ๋อ
ไฟฉายก็ไปซื้อมาใหม่บ้านเราไม่ค่อยมีไฟฉายไง
เพราะเราไม่มีไฟฉายอ้าวแล้วหนูไปหยิบมาไว้ไหนอะ
เอ๊ะ หนูใส่ไว้แล้วหนูใส่ไว้ในไหนคะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เป็นแบบสว่างจ้ามากนะคะ
ย่อส่วนไหม
เอาไว้ไปล่าท้าผีค่ะ
ย่อส่วนไหมไม่ย่อ
ไม่หรอ
อ่ะแล้วต่อไปปากกาดินสอไม้บรรทัดอะไรพวกนี้
อันนี้กล่องดินสอหนูเอาแล้ว
นี่ตลกไหมไปแคมปิ้ง
เผื่อครูให้ทำ worksheet แล้วมันจะต้องตกแต่งให้มันสวยงามไงคะ
ไปเยอะมากเวอร์มากดูดูดูปะดูมันสมควรไหม
มันจะต้องตกแต่งให้มันสวยงามอลังการ
แม่ไม่เห็นด้วยอ่ะอ่ะช่างมันอ่ะต่อไป
ทำไมอะแม่คะ
ชุดพละชุดพละเอาไว้ใส่วันจันทร์ที่ไป
วันจันทร์นี่อันนี้ค่ะ
เนี่ยวันจันทร์
แล้วก็เอ ที เค Test สองอัน
เอ ที เค Test สองอันใช่อ่าต่อไป
เอาไปเรียบร้อย ต่อไปก็แบบว่า optional item แล้วก็แบบว่าจะเอาพวกกล้องหนังสือหรือแบบว่าแบบแว่นตาแว่นการ์ดเกมอะไรอย่างนี้ไปก็ได้
การ์ดเกม
แคมปิ้งเอาการ์ดเกมไปทำไม
นะคะ
กลางคืนเผื่อ
ดูดิฮะ
เอาไปเล่นกับเพื่อน
ไปเล่นกับเพื่อน
<laughs>
นี่นะคะเราจะเอายางไปจำนวนหนึ่ง นี่สี อุ๊ยมีแต่สีม่วงเต็มไปหมดเลย
อ่ะ เขาเครียดมากเลยว่าเขาจะเอาโยโกะไปไหมอ่ะเขาบอกว่าเขาเขียนไปถามครูไม่กล้าถามอายครูเขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบยังไม่ได้ถามสักทีแม่ก็เลยบอกว่าถ้าหนูขนาดเนี้ยหนูไม่ต้องเอาไปหรอก <laughs> ใช่ไหม
จะถามครูว่าเอาตุ๊กตาไปได้ไหม
แล้วก็เลยเขาถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอุ๊ยมันหายหรือเป็นอะไรไปมีโอกาสไหมบอกมีโอกาสเลยเพราะว่าไปอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออเขาก็เลยบอกไม่เอาไปละแล้วเขาก็เลยเครียดว่าเขาไปแบบเนี้ยแล้วไม่มีโยโกะเขาจะนอนได้ไหมปาว่าได้ไหม
จะนอนได้ไหมอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่หนูจะพับเสื้อลงกระเป๋าเอง เขาพับกันยังไงคะใช่ไหมคะ
อืม
ม้วนก็ได้ม้วน
เออถ้านั่นบางคนเขาก็ม้วน ง่ายดีพับครึ่งก่อนแล้วไม่ใช่ <laughs> พับครึ่งก่อนลูก
อ๋อ
อ่าแล้วก็พับแขนเข้าไปแล้วก็ม้วนม้วนแน่นๆมันจะได้ไม่ยับ
อ๋อมันจะ มันพื้นที่มันจะไอ้นี่นะคะ
มันจะอะไร
แม่มันจะยัดได้ไงมันจะพอม้วนปุ๊บจะ
มันจะ
มันก็จะวางตึ๊ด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 อย่างเงี้ย
เล็กๆก็จะยัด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 
อ๋อค่ะ
ได้
แล้วพอม้วนแล้วมันจะไม่ยับรู้ไหมมันจะไม่เป็นรอยพับ
จริงเหรอคะ
แต่มันจะรอยยับที่ม้วนแทน <laughs> มันต้องม้วนดีๆเนี่ยม้วนแบบเนี้ยมันไงก็ยับดูดิ
จริงเหรอ เออแบบเนี้ย
อ่ะวางลงไป
เออมันง่ายดีอะค่ะมัน อ่าครึ่งต่อไปมาถึงแล้วครึ่งต่อไปก็จะใส่พวกแบบว่าชุดชั้นในกางเกงในแบบพวกแบบว่าแบบครีมกันแดดอะไรพวกนู้นนะคะ มันเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันสำหรับ
เสื้อกันฝน
พี่จิโยโกะไปไม่ได้นะ แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวเจ้าโยโกะไปจริงๆเหรอ
ก็ไปได้นะปาว่า
พี่บอกว่าจะมีเพื่อนแกล้งเอาโยโกะเขาไปซ่อน
ไม่กลัวอย่างเดียวคือเพื่อนน่ะคือแบบว่าถ้าเพื่อนรู้ว่าหนูติดตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะล้อหนูแบบเอาโทโยโกะไปทำร้ายหรือเปล่าคะ หรือว่าเพื่อนหนูคงไม่เลวร้ายขนาดนั้น
ไม่
แบบเพื่อนพวกผู้ชายอย่างเงี้ย
บางทีเขาจะแกล้งไง มันกอดได้เหรอตัวนั้นนะเอาไปแทนอันนี้คือแทนโยโกะเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันกอดได้เหรอ
ไม่คือแค่มีตัวอะไรให้มันแบบได้ถือได้กอดไว้คือหนูไม่ชอบนอนแบบตัวเปลี่ยวๆไงคะ
ตัวเปรียว
ชอบนอนแบบมีอะไรให้แค่ให้ได้จับให้ได้อย่างนี้ก็พอแล้วค่ะพอใจแล้วอุ้ย หนูว่าอันนี้ใส่กระเป๋าเป้ไปดีกว่าเผื่อบนรถบัสจะได้แบบมีอะไรกอดมีอะไรหนุน
ๆ <laughs> หายตั้งแต่บนรถบัสอะเชื่อไหม
อืม
อันนี้ก็ใส่กระเป๋าเดินทางด้วย
อืมมันใช้ตอนกลางคืน
ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ คาดผม
แม่ขอแนะนำว่าที่คาดผมเอาใส่ถุงเดียวกับหวีไอ้นี้เอาใส่หาถุงที่เป็นแกดเจิตอะใส่ไม่งั้นหนูจะมันดำๆเห็นไหมมันจะหาไม่เจอ อืมเสร็จแล้ว ไหนลองลองปิด้แล้วลองลากถือยกดูดีว่าแบบเออ
เย
ไหวไหมเอาล่วง <laughs> อ่ะอ่ะใส่มาใส่มา
อะไรร่วงคะ
ทำเป็นไหมอ่ะทำเองหมดเลยนะ
ไม่ตื่นเต้นนะจะปิดผนึกกระเป๋าแล้ว กระเป๋าเดินทางที่จัดด้วยน้ำมือของตัวเอง มาจากน้ำเหงื่อน้ำตาของตัวเองเขาพูดว่าอะไรนะคะ
น้ำพักน้ำแรง
อ๋อนั่นแหละน้ำ
น้ำเหงื่อน้ำลายผม
นี่ไงเบาๆชิวๆ
ขากระเป๋า อ่ะสะพายเป้ สะพายกระติก
วิเป้เบามากเลย ก็สำเร็จภารกิจการจัดกระเป๋าแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทริปเด็กจิ๋วจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย